สวัสดีครับผมพุทธพัฒน์ศิระเรืองวานิชเจ้าของร้านปาหนันจิวเวลรี่ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาไขความจริงเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญ10สีเดียวครับ ร้อนเงินของสะสมมีค่ามาเปลี่ยนเป็นเงินสดโทร 054-067303 Line @ปาหนัน888 Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่ เรื่องราวนั้นมีอยู่ว่านะครับวันหนึ่งนะครับเผอิญว่ามีนะครับ FC ของร้านปาหนันจิวเวลรี่นะครับได้ส่งเหรียญ10ที่มีสีเดียวนะครับซึ่งปกตินะฮะเหรียญ10นั้นจะมี2สีนะครับแต่ว่ามีเหรียญ10สีเดียวส่งเข้ามาถึง2เหรียญภายในวันเดียวครับเหรียญหนึ่งผมดูแล้วนะครับเป็นเหรียญที่แบบว่าค่อนข้างจะปกติเหมือนกับเหรียญอื่นๆที่รับมานะครับก็นะฮะตกลงซื้อกันไปได้ไม่มีปัญหาครับราคา 5,000 บาทนะครับแต่อีกเหรียญหนึ่งมีความแปลกครับแปลกตรงที่ว่านะครับสีนั้นเป็นเหรียญ10สีเดียวเป็นเนื้อนิกเกิลที่เนียนมากครับแต่มีรอยต่อระหว่างนะเหรียญข้างในและข้างนอกครับก็ผมดูแล้วนะครับก็นะดูแล้วนะผิวเหมือนจะเป็นนิกเกิลนะครับนะทำให้เราสงสัยว่าเฮ้ยหรืออาจจะมี2แบบนะมีที่เป็นนิกเกิลทั้ง2แบบทั้งแบบมี นะรอยนะต่อกับแบบที่เป็นเนื้อเดียวหรือเปล่านะครับนั่นก็เป็นที่มาของการพิสูจน์นะว่านะมีการปลอมแปลงทำขึ้นมาหรือเปล่าเพราะว่ามีกระแสนะหลายกระแสเลยนะครับนะคอมเมนต์จากนะแฟนเพจของเราก็บอกว่ามันมีการชุบได้มันมีการนะทำโลหะนะเล่นแร่แปรธาตุนะครับโอ้โหผู้รู้ใน นะ Facebook เยอะแยะเลยนะครับนะผมก็เลยต้องการที่จะไขความจริงนะครับโดยนะอย่างแรกที่ผมจัดการเลยนะครับผมเอาเหรียญที่ผมสงสัยว่าจะมีการชุบนั้นนะฮะ ทำการเป่าไฟนะครับร้อนๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เปรียบเทียบนะฮะอีกเหรียญที่ไม่ได้ชุบมานะครับเพื่อที่จะจับพิรุธให้ได้ครับว่าเขาใช้วิธีอะไรในการทำครับลองไปชมคลิปกันครับ
นี่คือเหรียญ10นะครับที่สีเดียวนะฮะแต่ว่าเหรียญเนี่ยเป็น10ปี32นะครับที่ผมสงสัยว่ามันมีรอยต่ออย่างเงี้ยนะปกติผมเจอจะไม่มีรอยต่อระหว่างไส้นอกกับไส้ในนะฮะต่อกับนี้แต่ว่าสองกล้องก็ไม่ค่อยชัดเจนนะนี่จะเป็นปี32เหมือนกันวันนี้ผมจะทดสอบนะครับด้วยการเป่าไฟนะฮะว่า จะทำปฏิกิริยาเนี่ยอันนี้คือปกติซื้อมา 5,000 ครับแต่ว่าผมตกลงราคาว่าขอซื้อ 3,000 ได้ไหมผมอยากตรวจสอบจริงๆว่าสามารถทำได้หรือเปล่านะฮะ ความร้อนสูงเลยนะฮะ ความร้อนสูงครับ สามารถจะทำให้สีเปลี่ยนได้ไหมถ้าโดนความร้อนระดับนี้นะฮะเราไม่รู้จะเปลี่ยนสีหรือเปล่านะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาน้ำใส่นะครับเอาน้ำใส่ อยากรู้เหมือนกันว่าข้างในนะฮะจะสามารถ ทำให้เปลี่ยนสีได้หรือเปล่านะผมก็เอานี่ใส่แบบนี้นะฮะ นี่ฮะรู้สึกข้างในเริ่มมีปฏิกิริยาเล็กน้อย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้เกิดจากอะไรนะครับจะสามารถทำสีได้ไหมนี่คือจุ่มน้ำลงไปละหลังจากได้นี้เดี๋ยวผมจะทำการขัด นะเนี่ยครับเดี๋ยวที่เป็นสีขาวทองแต่แรก เราพยายามหาดูว่ามีวิธีที่สามารถทำได้หรือเปล่า อันนี้ครับเมื่อโดนความร้อนสูงฮะ แดงครับแดงเหมือนกัน แดงเลยนะฮะตอนนี้ แดงครับแล้วก็ผมก็เอาไป เหมือนกัน โอ้โหเดือดเลยนะฮะ ทีนี้เราจะมาดู อันนี้คือเหรียญที่เราเป่าไฟเมื่อกี้ครับจะเป็นแบบนี้ ก็เราสามารถล้างทำความสะอาดได้นะฮะเนี่ย แบบนี้นะฮะ ส่วนอันนี้จะออกเป็นเหลืองๆอย่างนี้ชัดเจนครับ แต่อีกสีหนึ่งครับก็ยัง ออกเป็นแบบ นี้อยู่ครับ
หลังจากที่ผมเป่าไฟเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าเราก็ยังไม่สามารถที่จะจับพิรุธได้นะครับไม่รู้ว่านะครับนะฮะใช้วิธีอะไรนะฮะแต่ที่แน่ๆความร้อนระดับนี้นะปกตินะครับถ้าเป็นพวกนะงานชุบเงินชุบทองอะไรเข้ามานะฮะเป่าไฟร้อนๆปุ๊บยังไงนะฮะก็จะเห็นเนื้อภายในแน่นอนนะฮะแต่ว่าเหรียญนี้ครับยังไม่สามารถจับพิรุธได้นะครับแต่เหรียญนี้ผมก็ได้ไปตกลงกับเจ้าของเหรียญว่าผมจะยอมจ่ายให้ 3,000 บาทครับเพื่อที่จะพิสูจน์ให้ได้ว่ามีวิธีอะไรที่สามารถทำให้เหรียญ10ที่ควรจะมี2สีนั้นนะครับนะกลายเป็นสีเดียวได้นะครับเพราะผมตอนนี้ผมมีเหรียญที่ผมมั่นใจว่าเป็นนิกเกิลล้วนๆนะเข้ามาประมาณ 5-6 เหรียญครับและยังมีอีกหลายเหรียญที่มันจะส่งมานะครับถ้าผมไม่สามารถไขความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้เหรียญอื่นๆไม่สามารถขายได้ครับไม่มีใครซื้อแน่นอนเลยแต่ผมก็ยังรับซื้อเข้ามาเรื่อยๆนะครับนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดู EP หน้ากันนะครับว่าผมใช้วิธีอะไรเพื่อที่จะตรวจสอบให้ได้ความจริงนะอย่าลืมนะติดตามชมแล้วกันนะครับรับรองเรื่องนี้จะต้องสะเทือนทั้งวงการแน่นอนครับใครที่มีเหรียญ10สีเดียวร้านปาหนันยินดีรับซื้อนะครับใครมีก็จัดมาเลยครับนะ ร้านปาหนันนะครับก็ถ้าคุณจะติดต่อก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับทาง Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่หรือว่านะใครถนัดทางไลน์ก็ติดต่อเข้ามาทางไลน์ก็ได้นะครับ ID ไลน์ของเราคือ@ปาหนัน888 หรือไม่เข้าใจยังไงครับคุณสามารถโทรสอบถามได้นะครับทาง 054-067-303 ร้านปาหนันเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ